วัสดีค่ะ ร้านยีนลีวายเชียงรายค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตงานใหม่นะคะ งานใหม่ชุดนี้จะเป็นงานใหม่ สภาพเต็มไม่มีตำหนิแล้วก็สวยมากเลยค่ะ งานใหม่ชุดนี้ เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 550 ค่ะ รหัสกางเกงนะคะ 12234 รอบเอวจะอยู่ที่ 56 ปลายขาจะอยู่ที่ 10.5 นะคะ กางเกงยีนตัวนี้จะเป็นกางเกงยีนไซส์ใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มไซส์ผู้ชายหุ่นหมีเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้กางเกงยีนตัวนี้นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเรามาดูเลขกระดุมและป้ายแคร์ด้านในกันค่ะ เลขกระดุมนะคะ 3757 ค่ะ ส่วนป้ายแคร์ด้านในจะเป็น Made in ของอียิปต์แล้วก็เลขกระดุม 3757 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าจะเป็นลักษณะเนื้อผ้าหนา แล้วก็สภาพเต็มมากเลยค่ะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิสีกรมชัดเข้มมากเลยค่ะ สภาพเต็ม 100%ค่ะ ด้านหลังทั้งตัวนะคะ ก็ไม่มีตำหนิค่ะแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะประเกนเต็มชัดค่ะ ส่วนข้างหลังก็ไม่มีตำหนิสักจุดเลยนะคะ สภาพเต็มค่ะ มีทั้งหมด 8 หูนะคะ เป็นตะเข็บคู่งานจริงๆ สวยมากๆเลยค่ะ สวยจริง ๆนะคะ ตัวที่ 2 นะคะก็จะเป็นเอวใหญ่เหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 รหัส 12233 รอบเอว 54 ปลายขาจะอยู่ที่ 10.5 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงยีนสำหรับผู้ชายหุ่นหมีเหมือนกันนะคะ ใหญ่เป้าเต็มสภาพเต็มไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ต่อไปเรามาดูเลขกระดุมและป้ายแคร์ด้านในกันนะคะ เลขกระดุมนะคะ 4032 ป้ายแคร์นะคะจะเป็น Made in Mexico ค่ะ ก็เลขกระดุม 4032 ค่ะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ป้ายประเก็นสภาพเต็มชัด 100%ค่ะ มีทั้งหมด 8 หูนะคะ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนินะคะ สีสวยเข้มชัดมากเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจกางเกงยีนเอวใหญ่งานหายากนะคะ จะมีแค่ 2 ตัวค่ะ จะเป็นสีกรมเข้มแล้วก็จะเป็นสีบลูยีนมีแค่ 2 ตัวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบทักมาเลยนะคะ เป็นงานตามหา แล้วก็งานหายากด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 รหัสกางเกงนะคะ 12221 รอบเอวจะอยู่ที่ 38 ปลายขาจะอยู่ที่ 8.5 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ จะเป็นกางเกงยีนไม่มีตำหนิสภาพเต็มนะคะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ลักษณะเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้านิ่มค่ะ ต่อไปเรามาดูเลขกระดุมและป้ายแคร์ด้านในกันค่ะ เลขกระดุมนะคะ 4384 ค่ะ เป็น made in ของเฮติค่ะ ก็เลขกระดุม 4384 ค่ะ ป้ายแคร์ครบประเกนครบนะคะกางเกงตัวนี้ข้างหลังไม่มีตำหนิเช่นกันค่ะ มีทั้งหมด 5 หูค่ะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นสีดำฟอก กางเกงตัวนี้ป้ายประเกนจะชำรุดนะคะ จะหายป้ายประเกนบินค่ะ ก็รหัสกางเกงนะคะ 12220 รอบเอวจะอยู่ที่ 36 ปลายขาจะอยู่ที่ 8 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังสภาพเต็ม 100% ค่ะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มใส่สบายนะคะ ต่อไปเรามาดูเลขกระดุมและป้ายแคร์กันค่ะ เลขกระดุมนะคะ 4090 ค่ะ ส่วนป้ายแคร์ด้านในจะเป็น made in ของเม็กซิโกค่ะ ตรงนี้จะบินหายไปนะคะ ก็เลขกระดุม 4090 ค่ะ ด้านหลังนะคะ สภาพเต็มเหมือนกันค่ะ ไม่มีตำหนิแค่ไม่มีป้ายประเกนด้านบนค่ะ ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นสีเขียวตามภาพเลยนะคะ จะเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ค่ะ รหัสกางเกง 12219 รอบเอวจิ๋วที่ 28 ไปขาจิ๋วที่ 7.2 จะเป็นกางเกงยีนขากระบอกเล็กค่ะ ลักษณะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายนะคะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ สภาพเต็ม 100% ค่ะ ต่อไปเรามาดูเลขกระดุมแล้วก็ป้ายแคร์กันค่ะ เลขกระดุมนะคะไม่ได้ตอกไว้นะคะ ส่วนป้ายแคร์ด้านในนะคะ จะเป็น made in ของตุรกีค่ะ ก็เลขกระดุม 4016 ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ สภาพเต็มเหมือนกันค่ะ ไม่มีตำหนิมีทั้งหมด 5 หูนะคะ ส่วนด้านในนะคะจะเป็นตะเข็บคู่แบบนี้เลยค่ะ
เข็บด้านในด้วย
สวยมากเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นสีกากีค่ะ ป้ายประเก็นนะคะ จะเป็นลักษณะมองไม่ชัดแล้วก็มันเลือนค่ะ จะเป็นกางเกงยีนรีวายรุ่นอะไร
501ป้ายหนัง
จะเป็นกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 ป้ายหนังนะคะ รหัสกางเกงคะ12218 รอบเอวอยู่ที่ 30 ปลายขาอยู่ที่ 6.7 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงยีนขากระบอกเล็กเหมือนกันค่ะ ต่อไปลักษณะเนื้อผ้านะคะ ผ้าบางใส่สบายค่ะ ต่อไปเรามาดูเลขกระดุมและป้ายแคร์กันค่ะ เลขกระดุมจะเลือนนะคะ แต่จะเป็นเลข 4006 ค่ะ ส่วนป้ายแคร์ด้านในนะคะ จะเป็น made in ของตุรกีค่ะ รหัสกระดุม 4006 ค่ะ กางเกงตัวนี้ด้านหลังก็ไม่มีตำหนินะคะ มีทั้งหมด 5 หูเหมือนกันค่ะ ต่อไปเรามาดูตะเข็บด้านในกันค่ะ กางเกงตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บคู่ สวยมากเลยนะคะ สภาพเต็ม 100% เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นออกสีเทาฟ้านะคะ จะเป็นกางเกงยีนรีไวรุ่น 501 รหัสกางเกง 12217 รอบเอวอยู่ที่ 31 ปลายขาอยู่ที่ 8 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้ก็สภาพเต็มเหมือนกันค่ะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ลักษณะเนื้อผ้าจะเป็นลักษณะหนาแตกทรายนะคะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังนี่นะคะ ด้านหลังก็สภาพเต็มมีทั้งหมด 5 หูเหมือนกันค่ะ ต่อไปเรามาดูเลขกระดุมและป้ายแคร์กันค่ะ เลขกระดุมนะคะ 273 ค่ะ ส่วนป้ายแคร์ด้านในนะคะ จะเป็น Made in ของโปแลนด์ค่ะ เลขกระดุมนะคะ 273 ค่ะสำหรับใครที่ชอบตัวนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูตะเข็บกางเกงกันนะคะ ตะเข็บกางเกงนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่แบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ กางเกงสีนี้สีตามหาแล้วก็สีหายากด้วยนะคะ สีแบบนี้เรามาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นกางเกงยีน Levi's รุ่น 501 ป้ายประเก็นจะมีลักษณะชำรุดอยู่นิดนึงนะคะ รหัสกางเกงนะคะ 1224 ค่ะ รอบเอวอยู่ที่ 34 ปลายขาอยู่ที่ 8.8 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังสภาพเต็มนะคะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ ด้านหน้าไม่มีตำหนินะคะ แต่ว่าด้านหลังนะคะ เรามาดูกันค่ะ ด้านหลังนะคะ จะมีรอยถลอกนิดหน่อยค่ะ จะเป็นรอยถลอกตรงกระเป๋าอยู่นี่1จุดนี่1จุด แล้วก็ตรงข้างๆกางเกงจะเป็นรอยถลอกแค่นี้ค่ะ มองไม่เห็นไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ด้านหน้านะคะมีคราบนิดหน่อยค่ะ มีตรงขาซ้ายค่ะ มีนิดเดียวค่ะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน ลักษณะผ้าหนาแตกทรายนะคะ ต่อไปตะเข็บกางเกงด้านในนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่ค่ะ นี่นะคะ ไปเรามาดูรหัสกระดุมและป้ายแคร์กันค่ะ รหัสกระดุมนะคะ 689 ส่วนป้ายแคร์ด้านในจะเป็น Made in ของโคลัมเบียค่ะ รหัสกระดุมนะคะ 689 ค่ะ สภาพเต็มนะคะ ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นกางเกงยีนสีครีมเหมือนกันค่ะ ครีม ป้ายประเก็นจะเป็นลักษณะเต็มนะคะ จะเป็นกางเกงยีน Levi's รุ่น 501 รหัสกางเกง 12223 รอบเอวอยู่ที่ 30 ปลายขาอยู่ที่ 75 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ สภาพเต็มไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ มีทั้งหมด 5 หูเหมือนกันค่ะ ลักษณะของผ้านะคะจะเป็นลักษณะผ้าหนาแตกทรายค่ะ ด้านหน้านะคะจะมีตำหนินะคะ จะมีตำหนิตรงขาซ้ายค่ะ จะเป็นตำหนิเป็นคราบลักษณะเนี้ยค่ะ สามารถซักออกเองได้นะคะ ขอคนที่เข้าใจงานมือสองนะคะ ส่วนขาซ้ายไม่มีตำหนินะคะ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนินะคะ ลักษณะเนื้อผ้าจะเป็นลักษณะผ้าหนาแตกทรายค่ะ ส่วนตะเข็บด้านในนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่เหมือนกันค่ะ ตะเข็บคู่ ต่อไปเรามาดูเลขกระดุมและป้ายแคร์กันค่ะ เลขกระดุมนะคะ 296 ค่ะ ส่วนป้ายแคร์ด้านในจะเป็น Made in ของ UK นะคะ รหัสกางเกง 299 ค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ ลักษณะป้ายประเก็นจะมีลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นกางเกงยีน Levi's รุ่น 501 รหัสกางเกง 12222 ค่ะ รอบเอว 42 ปลายขา 9 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ จะมีตำหนิด้านหน้าขาซ้ายนิดนึงค่ะ จะเป็นคราบลักษณะจุ จุดๆเป็นคราบสีดำแบบนี้ค่ะ สามารถกำจัดออกเองที่บ้านได้ค่ะ จะมีตำหนิขาขวาด้วยค่ะ จะเป็นสีอะไรไม่รู้อะค่ะ น่าจะเป็นสีตกใส่หรือไม่ก็เป็นคราบอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าด้านหลังไม่มีตำหนินะคะด้านหลังไม่มีตำหนิสักจุดเลย มีทั้งหมด 6 หูนะคะ ลักษณะเนื้อผ้านะคะจะเป็นลักษณะผ้าหนาแตกทรายค่ะ ส่วนตะเข็บด้านในนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่นะคะ สวยนะคะ ต่อไปเลขกระดุมนะคะ เลขกระดุมจะเป็นเลข 4093 ส่วนป้ายแคร์ด้านในจะเป็น Made in ของเม็กซิโก 4093 ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวถัดไปกันค่ะ ตัวถัดไปนะคะ จะเป็นกางเกงยีนสี blue jeans นะคะ จะเป็นลักษณะป้ายประเก็นเต็มค่ะ จะเป็นกางเกงยีน Levi's รุ่น 501 รหัสกางเกง 12212 รอบเอวอยู่ที่ 29 ปลายขาที่ 7.5 นะคะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ จะเป็นกางเกงยีนขากระบอกค่ะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จะเป็นลักษณะผ้าหนาแตกทรายค่ะ ส่วนปลายขานะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะเหมือนโดนตัดมา ส่วนตะเข็บด้านในนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่ค่ะ ตรงปลายขานะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้แหวกออกทั้งสองข้างค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็ไม่มีตำหนิค่ะ มีทั้งหมด 5 หูเหมือนกันค่ะ ส่วนรหัสกางเกงรหัสกระดุมนะคะ 217 ค่ะ ป้ายแคร์ด้านในนะคะ จะเป็นเลขกระดุมนะคะ 217 ค่ะ ส่วนป้ายแคร์ที่เป็น Made in มันบินหายไปแล้วค่ะ ตัวถัดไปก็จะเป็นกางเกงยีนสี blue jeans เหมือนกันค่ะ ป้ายประเก็นจะมีลักษณะเต็มนะคะ จะเป็นกางเกงยีน Levi's รุ่น 501 รอบรหัสกางเกง 12213 รอบเอวอยู่ที่ 28 ปลายขาอยู่ที่ 8.5 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้ก็ไม่มีตำหนิเหมือนกันนะคะ ลักษณะเนื้อผ้านะคะ จะเป็นลักษณะเนื้อผ้าหนาแตกทรายค่ะ ส่วนปลายขานะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เหมือนโดนตัดมานะคะ ส่วนตะเข็บด้านในนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่ค่ะ แต่ว่าสวยมากเลยนะคะ ไม่มีตำหนิสักจุดเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูรหัสกระดุมและป้ายแคร์กันค่ะ รหัสกระดุมนะคะ 273 ค่ะ ป้ายแคร์ด้านในนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีป้ายแคร์อะไร ไม่มีป้ายแคร์สักอันเลยค่ะ ป้ายแคร์น่าจะบินหายไปหมดแล้วค่ะ แต่ว่ากางเกงสวยมากเลยนะคะ เป็นไซส์ของผู้หญิงค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นกางเกงยีน Levi's รุ่น 501 ป้ายประเก็นจะมีลักษณะชำรุดประมาณนี้เลยนะคะ รหัสกางเกงนะคะ 12232 รอบเอวอยู่ที่ 35 ปลายขาอยู่ที่ 8.2 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ลักษณะเนื้อผ้านะคะจะเป็นลักษณะผ้าหนาแตกทรายค่ะ ส่วนตะเข็บด้านในนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่เหมือนกันค่ะ แต่กางเกงยีนสีนี้ก็สวยนะคะ เหมือนจะเป็นสีควันบุหรี่ น่าจะเป็นงานตามหาเหมือนกันนะคะกางเกงตัวนี้ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีตำหนิเหมือนกันค่ะ ไม่มีตำหนิสักจุดเลยนะ มีทั้งหมด 5 หูเหมือนกันค่ะ ต่อไปเรามาดูรหัสกระดุมและป้ายแคร์กันค่ะ รหัสกระดุมนะคะ 4384 ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ 4384 กางเกงสวยมากเลยนะคะ แค่ป้ายประเก็นไม่เต็มค่ะ ส่วนที่เหลือเต็มหมดไม่มีตำหนิสักจุดเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นกางเกงยีน Levi's สีน้ำตาลออกเหลืองๆนะคะ จะเป็นกางเกงยีน Levi's 501 ป้ายประเก็นเต็มค่ะ รหัสกางเกง 12231 รอบเอวอยู่ที่ 31 ปลายขาอยู่ที่ 7.5 นะคะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ สภาพเต็มสวยมากเลยค่ะ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนินะคะ มีทั้งหมด 5 หูเหมือนกันค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะเนื้อผ้ากันนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าจะเป็นลักษณะเนื้อผ้าหนาแตกทรายค่ะ ส่วนตะเข็บด้านในนะคะ ก็จะเป็นตะเข็บคู่เหมือนกันค่ะ เข็บคู่สวยเลยนะคะ ตัวนี้สภาพเต็ม 100% สวยมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูเลขกระดุมและป้ายแคร์กันค่ะ เลขกระดุมนะคะ 275 ค่ะ จะเป็น Made in ของฝรั่งเศสนะคะ เลขกระดุมนะคะ 275 ค่ะกางเกงยีนตัวนี้สวยมากเลยนะคะ สภาพเต็มเลยค่ะ เป็น Made in ฝรั่งเศสเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นกางเกงยีน Levi's รุ่น 501 ป้ายประเก็นจะมีลักษณะชำรุดตามภาพที่เห็นเลยนะคะ รหัสกางเกง 12230 รอบเอวที่ 36 ปลายขาอยู่ที่ 8.2 ค่ะ กางเกงตัวนี้จะมีคราบสีเหลืองๆอยู่ตรงขาด้านซ้ายตรงโซนประมาณเข่าเป็นคราบสีเหลืองนะคะ ไม่แน่ใจว่าซักออกไหมนะคะ ลองเอาไปคลีนเองที่บ้านดูนะคะ ส่วนขาซ้ายไม่มีตำหนิค่ะ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนิสักจุดเลยนะคะ สภาพเต็มค่ะ แต่ว่าจะมีตำหนิตรงกระดุมเป็นรูมด จะเป็นตำหนิตรงข้างๆกระดุมเนี่ยค่ะ จะเป็นตำหนิรูมดค่ะ ลักษณะเนื้อผ้านะคะ จะเป็นลักษณะเนื้อผ้าหนาแตกทรายค่ะ ส่วนตะเข็บด้านในนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่เหมือนกันค่ะ สวยเลยนะคะกางเกงตัวนี้ ต่อไปเรามาดูรหัสกระดุมและป้ายแคร์กันค่ะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ รหัสกระดุมนะคะ น่าจะเปลี่ยนมาค่ะ รหัสกระดุมไม่ตรงกับป้ายแคร์ด้านในอะค่ะ ป้ายแคร์ด้านในจะเป็น 4355 แต่ว่าตรงรหัสกระดุมจะเป็น 547อะค่ะ น่าจะเปลี่ยนมาค่ะ กางเกงตัวนี้ ส่วนป้ายแคร์ด้านในนะคะ จะเป็น made in กางเกงตัวนี้นะคะ ป้ายแคร์ด้านในจะเป็น made in ของเฮติกนะคะ แต่แค่เลขกระดุมไม่ตรงกับป้ายแคร์ด้านในค่ะ เรามาดูตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นกางเกงยีน Levi's รุ่น 501 ป้ายประเก็นเต็มแบบนี้เลยค่ะ รหัสกางเกง 12229 รอบเอวอยู่ที่ 38 ปลายขาอยู่ที่ 8.7 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ ก็ไม่มีตำหนิเหมือนกันค่ะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สภาพเต็มค่ะ ด้านหลังสภาพเต็ม มีทั้งหมด 7 หูนะคะ กางเกงตัวนี้จะมีตำหนิอยู่ตรงขาขวาค่ะ จะเป็นตำหนิลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นรอยถลอกมาจากโรงงานหรือไม่ก็จะสภาพคนใช้งานคนเดิมค่ะ ส่วนขาซ้ายนะคะ ไม่มีตำหนิสักจุดเลยนะคะ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนิค่ะ ลักษณะเนื้อผ้านะคะ จะเป็นลักษณะเนื้อผ้าหนาแตกทรายค่ะ ส่วนตะเข็บด้านในนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่แบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ส่วนเลขกระดุมด้านในนะคะ จะเป็นเลข 04090 ค่ะ เลขรหัส 4090 ส่วนป้ายคายด้านในจะเป็น Made in ของเม็กซิโกค่ะ เลขกระดุม 4090 ค่ะ สภาพเต็มสวยมากเลยนะคะกางเกงตัวนี้ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เช่นกันค่ะ แต่ว่าป้ายประเก็นจะมีลักษณะชำรุดอยู่นิดหน่อยตามภาพที่เห็นเลยนะคะ รหัสกางเกง 12228 รอบอยู่ที่ 34 ปลายขาอยู่ที่ 7.8 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ไม่มีตำหนิสภาพเต็มเลยค่ะ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนินะคะ สภาพเต็มเช่นกันค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ บนกระเป๋าน่าจะเป็นรอยถลอกค่ะ น่าจะเป็นรอยถลอกมาจากโรงงาน ไม่งั้นก็น่าจะเป็นรอยถลอกมาจากคนใช้งานคนเก่าอะค่ะ ลักษณะเนื้อผ้าจะเป็นลักษณะเนื้อผ้าหนาแตกทรายนะคะ ส่วนตะเข็บด้านในนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่ค่ะ รหัสกระดุมนะคะ จะเป็นรหัส 4001 ป้ายแคร์ด้านในจะเป็น Made in ของเม็กซิโก รหัสกางเกง 4001 ค่ะ สภาพเต็มมีตำหนิแค่กระเป๋าซ้ายบน แล้วก็เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นสีดำฟอกค่ะ จะเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ป้ายประเก็นจะมีลักษณะชำรุดนิดหน่อยตามภาพที่เห็นเลยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน รหัสกางเกง 12227 รอบเอวอยู่ที่ 42 ปลายขาอยู่ที่ 8.7 ค่ะ ลักษณะกางเกงนะคะ จะไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังสภาพเต็มเลยค่ะ ด้านหลังก็สภาพเต็มเลยนะคะ ด้านหน้าก็ไม่มีตำหนิ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนินะคะ ลักษณะของกางเกงตัวนี้จะเป็นลักษณะกางเกงผ้าหนาแตกทรายค่ะ ตะเข็บด้านในนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่เช่นกันค่ะ ตะเข็บคู่สีดำนะคะ ต่อไปเรามาดูเลขกระดุมกันค่ะ เลขกระดุมนะคะ 4001 ค่ะ ส่วนป้ายแคร์ด้านในนะคะ ป้ายแคร์นะคะ ของกางเกงตัวนี้บินหมดเลยนะคะ ไม่มีป้ายแคร์ด้านในเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นกางเกงยีนสีดำสนิทเลยนะคะ ป้ายประเก็นบินค่ะ จะเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 รหัสกางเกง 12226 รอบเอวอยู่ที่ 40.5 ปลายขาอยู่ที่ 9.5 นะคะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นสีดำสนิทแบบสนิทดำมากๆเลยค่ะ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนินะคะ มีทั้งหมด 7 หูนะคะ ด้านหลังก็สภาพเต็มไม่มีตำหนิเลยนะคะ เรามาดูลักษณะเนื้อผ้ากันค่ะ ลักษณะเนื้อผ้าจะเป็นลักษณะผ้าหนา ลักษณะเนื้อผ้านะคะ จะเป็นลักษณะเนื้อผ้าหนาแตกทรายค่ะ ส่วนตะเข็บด้านในนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่ค่ะ ต่อไปเรามาดูเลขกระดุมและป้ายแคร์กันค่ะ เลขกระดุมนะคะ 4032 ค่ะ ส่วนป้ายแคร์ด้านในนะคะ จะเป็น Made in ของเม็กซิโก รหัสกางเกง 4032 ค่ะ สวยมากเลยนะคะกางเกงตัวนี้สีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะ เต็มไม่มีตำหนิสักจุด ตัวต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ จะเป็นกางเกงยีน Levi's รุ่น 501 ป้ายประเก็นหนังสีดำลักษณะจะเป็นลักษณะก็จะชำรุดนิดหน่อยตามที่เห็นเลยนะคะ รหัสกางเกง 12225 รอบอยู่ที่ 40 ปลายขาอยู่ที่ 8.8 ค่ะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ ไม่มีตำหนิเหมือนกันค่ะ ไม่มีตำหนิทั้งด้านหน้าและด้านหลังสีดำสนิททั้งตัวเลยค่ะ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนินะคะ มีทั้งหมด 7 หูเหมือนกันค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะเนื้อผ้ากันค่ะ ลักษณะเนื้อผ้าจะเป็นลักษณะเนื้อผ้าหนาแตกทรายค่ะ ส่วนตะเข็บด้านในนะคะ จะเป็นตะเข็บคู่เช่นกันค่ะ รหัสกางเกงตัวนี้นะคะ จะเป็นรหัสกระดุมนะคะ จะเป็นรหัส 4093 ส่วนป้ายแคร์ด้านในจะเป็น Made in ของเม็กซิโก รหัสกางเกง 4093 ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ สภาพเต็มค่ะสำหรับกางเกงยีนชุดนี้นะคะ เราก็รีวิวจบไปแล้วนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจกางเกงยีนรหัสไหนนะคะ สามารถโทรมาสอบถามหรือ add ไลน์เข้ามาสอบถามตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ และเราจะมาอัปเดตงานใหม่ ๆ ให้ดูทุกๆวันเลยค่ะ ร้านยีน Levi's เชียงรายขอขอบคุณค่ะ